สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องตารุ Channel นะครับมาพบกับการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทุกคนนะครับว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวสารเรื่องราวต่างๆที่ผมจะนำมาพูดคุยกับทุกคนหลังจากที่ผมไม่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนดูถึงสองวันนะครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาพูดคุยกับทุกคนซึ่งวันนี้เรื่องที่ผมจะมาพูดคุยกับทุกคนนั่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอ่านนะครับทุกคนทราบไหมครับว่าตอนนี้นะครับที่ประเทศลาวหรือว่าคนลาวนะครับไม่ชอบอ่านหนังสือเป็นเพราะสาเหตุอะไรเป็นเพราะห้องสมุดไม่เพียงพอหรือเปล่าเป็นเพราะ สมุดไม่น่าสนใจหรือเปล่าและมีความคิดเห็นคนลาวนะครับว่าคนลาวมีความคิดอย่างไรโอเคนะครับก่อนอื่นที่เราจะมาพูดคุยและก็ฟังความคิดเห็นของคนลาวนะครับเกี่ยวกับการอ่านก็อย่าลืมนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องของผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตาลุ Channel ให้ผมด้วยนะครับโอเคไปฟังความคิดเห็นของคนลาวเกี่ยวกับการอ่านหลังจากนั้นนะครับเราค่อยมาพูดคุยกันว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรไปฟังเลยครับ
สบายดีสำหรับคลิปนี้ก็มาฟังคำคิดคำเห็นของคนลาวเฮาเกี่ยวกับโพสต์กระทู้คำถามที่มีผู้ใช้ Facebook ชื่อกาบแก้วอินสปายซึ่งผู้ใช้ Facebook รายนี้ก็ได้มาโพสต์ตั้งกระทู้คำถามลงใน Facebook ของตัวเองในมื้อวันที่ สิบสาม สิงหาปี สองพันยี่สิบ ว่าเป็นหยังคนลาวจึงบ่มักอ่านปึ้มมื้อนี้วันที่ สิบสาม สิงหาปี สองพันยี่สิบ เป็นวันสื่อมวลชนและการพิมพ์จำหน่ายซึ่งข้าพเจ้าจึงถือโอกาสหัวล้านลื่นเพิ่นลองมาสำรวจความคิดเห็นว่าเป็นหยังคนลาวจึงบ่มักอ่านปึ้ม หนึ่ง ย้อนว่าการอ่านปึ้มบ่มีคนย้อง สอง ย้อนพ่อแม่บ่เป็นแบบอย่างพาอ่านปึ้มตั้งแต่ยังน้อย สาม ย้อนครูบ่ให้ความสำคัญบ่นำพาอ่านปึ้มอยู่ที่โรงเรียน สี่ ย้อนการดื่มเบียร์ได้เต้นได้ดีดมันม่วนกว่าการอ่านปึ้ม ห้า ย้อนคิดว่าการอ่านปึ้มแล้วบ่รวย หก ย้อนปึ้มอยู่ลาวบ่มีความน่าสนใจหรือราคาแพงขอให้ท่านเลือกข้อที่เห็นว่าถูกที่เป็นสาเหตุที่ให้คนลาวบ่มักอ่านปึ้มเมื่อเทียบกับประเทศอื่นในโลกประเทศอินเดียแม่นเป็นประเทศที่มีประชาชนมักอ่านปึ้มหลายที่สุดในโลกโดยเฉลี่ยแล้วประเทศอินเดียพวกเขาใช้เวลาในการอ่านปึ้ม สิบชั่วโมง สี่สิบสอง นาทีต่ออาทิตย์อันดับสองแม่นประเทศไทยใช้เวลาในการอ่านปึ้ม เก้าชั่วโมง ยี่สิบสี่ นาทีต่ออาทิตย์และอันดับสามแม่นประเทศจีนใช้เวลาในการอ่านปึ้ม แปดชั่วโมงต่ออาทิตย์ส่วนประเทศลาวของเฮาแม่นบ่มีรายชื่อติดอยู่ในบัญชีมันก็เป็นเรื่องแปลกที่คนลาวของเฮาบ่ติดนิสัยฮักการอ่านแบบคนไทยทั้งๆที่ประเทศอยู่ติดกันซึ่งจากโพสต์กระทู้คำถามนี้เดี๋ยวเฮาลองไปฟังคำคิดคำเห็นของคนลาวเฮาเบิ่งว่าคนลาวเฮาสิมีคำคิดคำเห็นกันแนวใดกับโพสต์กระทู้คำถามนี้คำคิดเห็นทำอิดได้แสดงคำคิดคำเห็นไว้ว่าถูกเบิดทุกข้อและนอกจากนี้คนส่วนใหญ่มักจะหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตหลายกว่า คำคิดเห็นต่อมา ย้อนปึ้มอยู่ลาวเฮาบ่มีความน่าสนใจ แล้วก็มีราคาแพง แล้วก็ยังมีอีกข้อหนึ่งที่น้องคิดว่าเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เฮ็ดให้คนลาวบ่ค่อยมักอ่าน นั่นก็คือ หนังสือที่ตีพิมพ์เป็นภาษาลาวนั้นอาจบ่มีตัวเลือกหรือหัวข้อที่คนลาวบ่ค่อยให้ความสนใจ หนังสือเกี่ยวกับการเมือง การเงิน ความฮักอยู่ลาวจะหาพบเห็นได้ยาก แต่น้องบ่ได้หมายความว่ามันบ่มี ต่อมาก็แม่นผู้ใหญ่อาจจะกำหนดให้เด็กน้อยเอง ตัวอย่างเช่นเด็กน้อยอยากจะได้ปึ้มนิทานไปอ่าน แต่ว่าผู้ใหญ่บางคนกลับบอกว่าสิอ่านเฮ็ดหยัง บ่มีสาระ เอาเวลาไปอ่านบทเรียนหั้น แน่นอนว่าบทเรียนก็แม่นมีความสำคัญ แต่ว่าการที่เฮาไปเฮ็ดแบบนั้น มันอาจสิเฮ็ดให้เด็กน้อยกดดัน ถ้าจะแก้ไขปัญหาก็คงจะต้องแก้ไขที่ต้นเหตุ ถ้าอยากสนับสนุนการอ่านอีหลี ผู้พิมพ์ปึ้มก็ต้องจับจุดให้ถูกว่าคนสมัยนี้เขาสนใจหนังสือแบบใด แน่นอนว่าปึ้มที่พิมพ์เกี่ยวกับสามหัวข้อนี้อาจจะขายได้เงินบ่หลาย แต่อาจจะเฮ็ดให้คนลาวบางส่วน บางจำพวกหันกลับมาให้ความสำคัญในการอ่านหลายขึ้นคำคิดเห็นต่อมาทุกข้อแม่นมีเหตุผลทั้งเบิดขออนุญาตเพิ่มเติม ในนามข้าพเจ้าเป็นวิชาการประจำอยู่ห้องสมุดแขวงจำปาสัก เป็นย้อนเฮาผู้ใหญ่บ่มักอ่าน แล้วบ่ปลูกจิตสำนึกการอ่านให้แก่เด็กตั้งแต่ยังน้อยคำคิดเห็นต่อมา อยู่ลาวเฮาข้อยบ่เห็นว่ามีปึ้มที่น่าสนใจ ถ้าอยู่ต่างประเทศการอ่านแม่นมีความสำคัญ อยู่ลาวเฮาย่างเลาะตลาด ร้านขายเครื่องห้องการก็บ่เห็นมีปึ้มที่น่าสนใจ อีกอย่างแนวดีๆตอนนี้แม่นจะอยู่ใน Google กับอยู่ใน YouTube เบิดแล้วคำคิดเห็นต่อมา เพราะว่าการแข่งขันในด้านการศึกษามีน้อยเกินไป เฮ็ดให้น้องเยาวชนบ่มีแรงจูงใจหันมาศึกษาข้อมูลและแลกเปลี่ยนการศึกษากัน สิ่งสำคัญนั่นก็คือผลงานคนที่เรียนดีเรียนเก่งแม้นจะมีโอกาสได้รับใช้ชาติน้อยเกินไปคำคิดเห็นต่อมา ย้อนหอสมุดมีน้อย ซอกหาอ่านยาก ปึ้มที่วางขายก็อยากจะมีราคาแพง และขาดการส่งเสริมให้ฮักการอ่านตั้งแต่ยังน้อยคำคิดเห็นต่อมา น้องคิดว่าเป็นข้อสี่ข้อห้าข้อหก ส่วนโตของน้องเองก็มักอ่านปึ้มนิยายของไทย มื้อใดที่มีเวลาว่าง น้องอ่านได้เบิดหัว สองร้อยหน้า สามร้อยหน้าก็อ่าน แล้วน้องเห็นวัยรุ่นลาวจำนวนหนึ่งก็มักอ่านปึ้มประเภทแบบนี้ สาระบ่ค่อยมี แต่เมื่อได้อ่านแล้วเพลิดเพลินสุดๆคำคิดเห็นต่อมา เป็นย้อนการลึงเคย วัฒนธรรมของสังคมเฮาบ่ได้ให้ความสำคัญต่อการอ่านหลาย บ่ได้ชี้ให้เห็นคุณประโยชน์ของการอ่าน บ่ปลูกฝังให้ฮักการอ่าน แล้วกระแสสังคมก็ยังเป็นไปในทางบันเทิง ม่วนซื่นตามห้างฮ้านหลายกว่าคำคิดเห็นต่อมา อยู่ในประเทศไทย กระทรวงศึกษาและสถาบันอื่นๆ ยังถูกตำหนิเรื่องคนไทยบ่มักอ่านหนังสืออยู่เลย เขาก็ยังติดอันดับโลก แล้วคนลาวของเฮาเดจะว่าจั่งใด สาเหตุหนึ่งก็ย้อนว่าอยู่ในโรงเรียน หรือว่าสถาบันการศึกษา มักจะวัดผลการเรียนอยู่ที่คะแนน บ่ได้วัดถึงความเข้าใจ นักเรียนนักศึกษาได้คะแนนสูงก็ถือว่าผ่านแล้ว จากนั้นก็ได้รับเกียรติได้รับการยองยอสรรเสริญ แต่ลืมถามตัวเองว่าได้ความรู้แท้หรือบ่ แถมยังได้ดิบได้ดีกว่าคนที่เขาอ่านปึ้มมีความรู้ความเข้าใจอีก คำคิดเห็นต่อมาเห็นดีนำทุกข้อเลย แต่น้องอยากจะขอเติมอีกจักข้อหนึ่ง ตามความจริงที่น้องเคยเจอมาแล้วก็คือ เวลาที่เฮาอ่านหนังสือ เฮาจะมักอยู่ในบ่อนที่เงียบสงบ เพื่อที่จะได้ใช้สมาธิให้ความสนใจในหนังสือที่เฮาอ่าน และเพลิดเพลินไปกับมัน เฮาจึงมักใช้เวลาว่างไปกับการอ่านหนังสือหลายกว่าไปเล่น หรือว่าไปเฮ็ดอย่างอื่น และสุดท้ายเฮาก็ถูกตีตาว่าเป็นพวกต่อต้านสังคม บ่เข้าสังคม เป็นพวกบ้าหนังสือ หรืออีกหลายๆอย่างจากสังคมในปัจจุบัน ซึ่งเฮ็ดให้เฮาต้องอยู่ห่างจากหนังสือ คำคิดเห็นต่อมาอาจารย์กาบแก้วอินสปายได้มาโพสต์ใต้คอมเมนต์ว่าน่าเสียใจเนาะ คำคิดเห็นต่อมาได้มาโพสต์ใต้คอมเมนต์ว่าเอาเงินไปซื้อปื้มหลายกะสิว่าไปซื้อแต่แนวบ่มีประโยชน์เฮ็ดหยังบ่ได้เปลืองเงินล้าๆ
นี่นะครับก็คือความคิดเห็นของคนลาวนะครับ เกี่ยวกับการอ่านหนังสือ เป็นเพราะอะไรสาเหตุอะไรทำไมคนลาวถึงไม่ชอบอ่านหนังสือ เกิดจากห้องสมุดไม่เพียงพอหรือเปล่า หรือว่าเกิดจากหนังสือไม่มีความน่าสนใจ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ฟังความคิดเห็นของคนลาวนะครับ การที่เราจะทำให้เยาวชนหรือว่าประชาชนนะครับ หันมาอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้นนะครับ เราควรเริ่มต้นจากครอบครัว ครอบครัว ควรมีการปลูกฝังให้กับลูก พ่อแม่นะครับก็ต้องเป็นตัวอย่างในการอ่านหนังสือให้กับลูก ลูกนะครับก็จะมีการเลียนแบบ หรือว่าทำแบบพ่อแม่เป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะทำให้เยาวชนหรือว่าประชาชนมีการอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้น และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าหน่วยงานเกี่ยวกับการศึกษานะครับ ก็ต้องเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์การเรียน หนังสือให้มีความทันสมัย หนังสือให้มีความน่าสนใจให้กับเยาวชน ให้กับประชาชน ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เยาวชนหันมาอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้น ซึ่งเหมือนกับ สิบ ปีก่อนนะครับ ที่ประเทศไทยนะครับ ที่เขามีปัญหาในการอ่านหนังสือหรือว่าประชาชนนะครับ มีการอ่านหนังสือน้อยลง ทางรัฐบาลนะครับ ก็มีการกำหนดนโยบายที่จะทำให้เยาวชนหรือว่าประชาชนอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้น เช่น ตอนที่ผมเรียนนะครับ ทางรัฐบาลหรือว่าคุณครูในโรงเรียนนะครับ ก็จะมีการสนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนหนังสือหลายอย่างจัดทำห้องสมุดให้มีความน่าสนใจ และทางคุณครูนะครับ ก็จะทำบันทึกประจำวัน หรือว่าบันทึกและการอ่านให้กับนักเรียนแต่ละคน จดว่าวันนี้นะครับ เราอ่านหนังสืออะไร เราอ่านอะไรบ้าง ก็บันทึกลง หลังจากนั้นก็เอาไปให้คุณครูตรวจ คุณครูก็จะเซ็นชื่อให้คะแนน ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้นักเรียนมีการอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้น เป็นอีกหนึ่งทางที่จะฝึกปลูกฝังให้กับเยาวชนอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้น และอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เยาวชนหรือว่าประชาชน เข้าไปอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้นนะครับ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ต้องเข้าไปสนับสนุนเช่นจัดหนังสือหรือว่าจัดห้องสมุดประชาชนตามหมู่บ้านให้กับประชาชน เพื่อเข้าถึงหนังสือหรือว่าเข้าถึงในการอ่านได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และหนังสือนะครับก็ต้องมีความน่าสนใจ ไม่เจาะจงว่าเป็นเฉพาะหนังสือเรียนนะครับ เป็นหนังสืออะไรก็ได้ เป็นหนังสือที่บางคนนะครับเขาสนใจในเรื่องนี้ เขาจะสนใจเขาก็จะมีอ่านหนังสือในเรื่องที่เขาสนใจมากยิ่งขึ้น หรือว่าหนังสือบางครั้งนะครับ เราอาจจะมองว่าเล่มนี้มีความไร้สาระหรือว่าไม่มีประโยชน์นะครับ ทุกคนทราบไหมครับว่าสิ่งที่เราใช้ในปัจจุบัน หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นจากมนุษย์นะครับล้วนเกิดจากจินตนาการ จินตนาการมาจากไหนนะครับ ก็จินตนาการก็มาจากหนังสือที่เขาอ่าน หรือว่าจินตนาการจากหนังสือที่อ่าน มีการจินตนาการตามหนังสือที่อ่านนะครับ ก็จะเกิดการจูงใจหรือว่าเกิดการทดลองลงมือทำจนทำให้เรามีเครื่องบินใช้ยานอวกาศทดลองต่างๆนานานะครับ ซึ่งเกิดจากจินตนาการ ล้วนแล้วสำคัญนะครับ และอีกหนึ่งปัญหานะครับ เราจะบอกว่าโทษแต่หน่วยงานที่ไม่ได้เข้าไปดูแล เราต้องโทษตัวเอง หรือว่าต้องกลับมาดูมองดูตัวเองด้วยนะครับ ว่าเรามีการอ่านหนังสือมากในการที่เราจะสนใจอ่านหนังสือมากขึ้นหรือไม่ เพราะปัจจุบันนะครับ เป็นการศึกษาหรือว่าเป็นโลกการศึกษาแบบไร้พรมแดนนะครับ ว่าทุกคนก็มีอินเทอร์เน็ต ทุกคนนะครับก็สามารถเข้าไปหานะความรู้ เข้าไปหาในเรื่องที่ตนเองสนใจทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ไม่เฉพาะในหนังสือ เราต้องกลับมามองว่าเรามีความสนใจมากน้อยเพียงใด โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็นำข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการอ่านว่าเหตุผลอะไรทำไมคนลาวถึงอ่านหนังสือน้อยลงเกิดจากเหตุผลอะไร เกิดจากสาเหตุอะไรสำหรับวันนี้ผมก็มาพูดคุยกับทุกคนสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับประเด็นนี้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องที่ผมนำมาพูดคุยกับทุกคน ก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันโอเคนะครับสำหรับวันนี้ช่องตารุ CHANNEL ก็นำความรู้เกี่ยวกับการอ่านหนังสือมาพูดคุยกับทุกคน วันนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ